คุณเอามือกวาดไปสิกวาดโล่งๆเงี้ยคุณรู้สึกถึงอะไร พิมพ์มาหน่อยนะ เนี่ยเอามือกวาดตบๆไปเนี่ย รู้สึกถึงอะไร ลมไหมถ้ารู้สึกถึงลมพิมพ์ลมหน่อยครับ อ่า รู้สึกถึงลมไหม ถ้ารู้สึกพิมพ์ลมให้ผมหน่อย นั่นคือพลังงานเหมือนกันเพราะอะไร กังหันพลังงานลมสร้างไฟฟ้าอะไรเยอะแยะ นี่คือพลังงาน พลังงานเหมือนอากาศ พลังงานอยู่ทุกที่ทุกซอกทุกมุม อยู่ในชั้นบรรยากาศของโลกมนุษย์เรา คุณเข้าใจไหม แล้วคุณมัวตามหาพลังงานอะไรอีก โคตรแพงอีกแล้วนะ นั่นเท่ากับว่า ทุกๆพลังงานดีและไม่ดีมันก็เหมือนกับลมที่อยู่รอบตัวเรา ลมที่อยู่รอบตัวเราครับ พลังงานที่อยู่รอบตัวเรา มันเช็คเช่นเดียวกัน คราวนี้ นั่นเท่ากับว่า แล้วเราจะคัดได้ยังไงว่าลมดีลมไม่ดี คัดได้ยังไงว่าพลังงานดีพลังงานไม่ดี มันไม่ได้คัดครับแต่เจตนาลึกๆข้างในของคุณ เป็นคนดึงดูดมันเข้ามา ถ้าคุณจะเถียงผม อ่ะก็ดูสิ ลองเอาโจรมายืนคู่กับพระที่ปฏิบัติดีในจังหวัดเดียวกันพื้นที่เวทีเดียวกันเลยยืนข้างๆกันเลย มันไม่ได้เกี่ยวกับอ๋อคนที่ยืนฝั่งโจรเนี่ยอยู่ในแบบพอดีตรงนั้นเป็นเส้นตัดของพลังงานแย่เขาเลยเป็นโจร ส่วนคนที่ปฏิบัติดีหรือพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่ยืนข้างๆกันเลยเนี่ยอยู่ในเส้นตัดที่ดีเลยโชคดีนะได้เป็นพระที่ดีมีจิตใจที่ดี ปฏิบัติได้ดี เพราะเจตนาของแต่ละบุคคลครับดึงดูดมา คราวนี้ เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วมาดูระดับการกระทำหรือระดับพฤติกรรมของเรา พอเราได้มาปุ๊บ บางคนก็ไม่เข้าใจพฤติกรรมอะครูเต้ นะซาบซึ้งแล้วอะแบบโอ้โหเข้าใจเจตนาเข้าใจแล้ว แต่คิดว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยมันจะดึงดูดมา ถูกต้องครับ แต่มันจะดึงดูดมาครับแล้วมันก็จะอุดตันครับ อุดตันหมายความว่าอะไรมันจะดึงดูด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 มาพอมันเต็มปุ๊บ มันไม่ได้ใช้งานอะ เหมือนคุณเท น้ำใส่ขวดไม่ได้ใช้งานไม่ดื่มเลยมันก็เต็ม เต็มปุ๊บมาไม่ได้แล้ว เราเลยต้องมีการกระทำหรือถ่ายเทพลังงานวิดีโอสิบห้าไฟล์ ไฟล์ละสองชั่วโมง ไฟล์เสียงอีกสิบห้าไฟล์ครับเสียงสรุปคุณสามารถฟังเป็นพอดแคสต์ได้ระหว่างวันได้รูปภาพไปอีกปริ้นออกมาครับทำเป็นรูปเล่มหรือแปะที่ฝาผนังได้เลย นะมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณครับเท่ากับว่าสิบห้าวันซีซั่นหนึ่งครับจากปกติมีแค่สิบห้าไฟล์วิดีโอตอนนี้เพิ่มไปเป็น สี่สิบห้าไฟล์ราคาผมยังให้เท่าเดิมครับถือว่าเป็นของขวัญแล้วกันนะอ่าให้นักเรียนทุกคนครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทจาก หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ยังราคาเดิมไม่เพิ่มด้วยนะ อ่า ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณครับ